การเพิ่มขึ้นของเยาวชนกลุ่มนี้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมในทุกระดับ จากรายงานเชิงลึกที่เผยแพร่โดยยูนิเซฟเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดเผยว่าปัจจุบันเยาวชนไทยเกือบ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้หลายคนต้องใช้เวลาหางานนานขึ้น โอกาสทางการศึกษาลดลง มีทักษะที่ไม่ตรงความต้องการของตลาด และถูกตัดจากสังคม และสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติระบุว่าจังหวัดอุดรธานีมีประชากรกลุ่มนี้มากเป็นอันดับสองในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ องค์การบริหารส่วนตำบลนาพู่จึงได้ร่วมมือกับองค์การยูนิเซฟ สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีและภาคีเครือข่าย ริเริ่มโครงการนำร่องในท้องถิ่นเพื่อนำเยาวชนนี้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาการฝึกอบรมหรือการทำงานของเด็กและเยาวชน เริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา โดยโครงการดังกล่าวเป็นความร่วมมือกันระหว่าง องค์การบริหารส่วนตำบลนาพู่ องค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติยูนิเซฟประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กระทรวงแรงงาน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี โรงเรียนและชุมชนในพื้นที่ของตำบลนาพู่ทั้ง สิบเจ็ด หมู่บ้าน ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่นำร่องพื้นที่แรกของประเทศไทย ภายใต้กรอบแนวคิดการขับเคลื่อนแผนพัฒนาฉบับที่ สิบสาม ในระดับพื้นที่และตำบล และกรอบแนวคิดการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาเยาวชนกลุ่มนี้ในระดับพื้นที่ วัตถุประสงค์หลักของโครงการเพื่อให้เยาวชนกลุ่มนี้ตำบลนาพู่สามารถเข้าถึงการศึกษาแหล่งงานและการประกอบอาชีพตามศักยภาพสมรรถนะและความต้องการของตนเอง จากโครงการยูธการันตีสู่โมเดลบันไดผลลัพธ์สี่ขั้นการแก้ปัญหานี้ในระดับพื้นที่ ได้แก่ ค้นหา เข้าถึง จุดประกาย และฝึกอบรมจ้างงานตามลำดับ บันไดขั้นที่หนึ่ง ค้นหา เป็นการสำรวจวิเคราะห์ข้อมูลระบุกลุ่มเป้าหมายทำความเข้าใจนิยามของนีดในรายละเอียด และให้กลไกชุมชนระบุจำนวน ระบุพิกัดของเยาวชนที่เป็นนีดหรือมีความเสี่ยงที่จะเป็นนีดด้วยตนเอง สร้างคณะทำงานในพื้นที่ที่สามารถสนับสนุนและปฏิบัติงานได้ตามแผนงานและวัตถุประสงค์ของโครงการจำนวนสองชุด ได้แก่ คณะทำงานระดับอำนวยการจำนวน เจ็ดสิบห้า คน และคณะทำงานระดับปฏิบัติการจำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า คน ดำเนินการคัดกรองและเข้าถึงเยาวชน จนกระทั่งเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงได้เยาวชนกลุ่มนี้อายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบแปด คนเป็นกลุ่มเป้าหมายของโครงการในระยะแรก บันไดขั้นที่สองเข้าถึง เป็นการทำความเข้าใจและสร้างความไว้วางใจด้วยการสอบถามพูดคุย การทำความเข้าใจถึงภูมิหลังของปัญหาหรือข้อจำกัด และชักชวนเข้าร่วมกระบวนการ จัดกิจกรรมสร้างความไว้วางใจระหว่างกลุ่มเป้าหมายผู้ปกครองและกลไกระดับพื้นที่ โดยการจัดกิจกรรมครั้งที่หนึ่งคือกิจกรรมค่ายฝึกอบรมและการเรียนรู้ I Miss You ตุ้มโฮมเด็กอีสานเพื่อการศึกษาและการจ้างงาน เป็นกิจกรรมแรกที่เป็นการทำความรู้จักเยาวชนทั้ง ยี่สิบแปด คนของโครงการรวมถึงได้ทราบถึงความใฝ่ฝันในอาชีพของน้องเยาวชนในอนาคตด้วย บันไดขั้นที่ สาม จุดประกายสร้างแรงบันดาลใจ เป็นการทำงานร่วมกับภาคีการพัฒนาทั้งภาครัฐเอกชน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในอาชีพรวมถึงวางแผนและออกแบบการพัฒนาช่วยเหลือสนับสนุนเฉพาะบุคคลตามศักยภาพ โดยการจัดกิจกรรมค่ายลองลิ้มชิมรสความใฝ่ฝัน สร้างแรงบันดาลใจผ่านกิจกรรมฐานอาชีพ เป็นกิจกรรมที่พาเยาวชนในโครงการได้สัมผัสประสบการณ์ของอาชีพในฝันของพวกเขา ผ่านอาจารย์พี่เลี้ยงซึ่งเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีและวิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานีโดยอาชีพในฝันที่ค้นพบนั้นมีเก้าอาชีพ ได้แก่ ช่างยนต์ ช่างไฟ นักกฎหมาย นักการบัญชี ช่างตัดผม ช่างศิลปะ การบริบาล อาหารและเครื่องดื่ม และนักกีฬา กิจกรรมครั้งที่สามโชว์พราวเด็กบ้านเรารับใช้บ้านเกิด สร้างการยอมรับให้กับคนในพื้นที่ จัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนได้แสดงความสามารถให้พวกเขาเกิดความภาคภูมิใจในตนเองและถูกยอมรับจากคนในชุมชนตำบลนาพู่ ทั้งยังเป็นการเปิดพื้นที่การสื่อสารให้เยาวชนได้ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตให้ผู้คนในชุมชนได้รับรู้เพื่อปรับเปลี่ยนมุมมองไปในทิศทางที่เสริมหนุนศักยภาพเยาวชนในพื้นที่ และกิจกรรมครั้งที่สี่ ค่ายเที่ยวทางสร้างสรรค์บันดาลใจ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้เยาวชนได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานกับสถานประกอบการรวมถึงหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องกับอาชีพที่เยาวชนใฝ่ฝัน อาทิ บริษัทสยามคูโบต้า บริษัทเจียงยามาฮ่าอุดรจำกัดสาขาอำเภอเพ็ญ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุดีดีเนิร์สซิ่งโฮมอุดรธานี อลามการไฟฟ้า ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานี สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบแปด อุดรธานี ร้านทีไทม์คาเฟ่แอนด์เลสเตอร์ลอง บี จี แฮร์ดีไซน์ และเยาวชนยังมีโอกาสได้ศึกษาดูงานทางธรรมชาติที่บานาน่าแลนด์ดินแดนกล้วยกล้วยอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย ที่ได้รับการพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับการทำภาพพิมพ์สีธรรมชาติอีโคปรินท์เพื่อสร้างรายได้ รวมถึงการออกแบบแผนพัฒนาชีวิตของเยาวชนสำหรับออกสู่ตลาดแรงงานในอนาคตอีกด้วย นอกจากนี้เยาวชนในโครงการยังได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ใหญ่ในพื้นที่โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลนาพู่ ที่คอยสนับสนุนและให้โอกาสเยาวชนได้แสดงศักยภาพผ่านงานและโอกาสสำคัญต่างๆของตำบลนาพู่ อาทิ งานวันลอยกระทง และงานวันเด็กที่เยาวชนในโครงการได้มีส่วนร่วมทั้งในส่วนของการประกวดและการแสดงอีกด้วย บันไดขั้นสุดท้าย คือการอบรมและการจ้างงาน เนื่องจากเยาวชนในโครงการมีภาพความฝันในอนาคตที่แตกต่างกันบางคนต้องการกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลนาพู่จึงร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีและศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเพ็ญ ได้ทำบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู การจัดการศึกษาเพื่อเปิดโอกาสและหนุนเสริมศักยภาพสมรรถนะเยาวชนกลุ่มนิสตำบลนาพู่ และประสานเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง อาทิ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษากสศ วิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานเหนือที่เข้ามามีบทบาทหนุนเสริมและรับเยาวชนเข้าศึกษาต่อในสาขาที่สนใจอีกด้วย ส่วนเยาวชนที่ต้องการประกอบอาชีพและมีงานทำได้หนุนเสริมให้เข้าสู่กระบวนการฝึกอบรมทักษะอาชีพให้มีสมรรถนะตรงตามความต้องการของผู้ประกอบการและตลาดแรงงานในหลักสูตรต่างๆ ได้แก่หลักสูตรการฝึกอบรมการดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี หลักสูตรช่างซ่อมแอร์สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบแปด จังหวัดอุดรธานี หลักสูตรการทำขนมไทย หลักสูตรพัฒนาทักษะอาชีพภาพพิมพ์สีจากธรรมชาติอีโคปรินท์ หลักสูตรอาหารและบริการทีไทม์คาเฟ่แอนด์รีสอร์ท หลังจากที่เยาวชนจบหลักสูตรแล้วนั้นสำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานีจะแนะแนวอาชีพที่เหมาะสมโดยกลุ่มธุรกิจในโรตารี่จังหวัดอุดรธานีมีความประสงค์จะรับเยาวชนที่มีความสามารถตรงกับความต้องการบางส่วนเข้าสู่การจ้างงานในพื้นที่ และเยาวชนที่มีข้อจำกัดความรู้พื้นฐานมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีได้เข้ามาหนุนเสริมทักษะพื้นฐานเบื้องต้นการอ่านการเขียนและทักษะทางสังคม นอกจากนี้ทางโครงการและผู้ใหญ่ใจดีในพื้นที่ต่างเล็งเห็นความสำคัญของเยาวชนในโครงการซึ่งขาดโอกาสในการเข้าสู่ระบบการศึกษาหรือการเข้าแข่งขันในตลาดแรงงาน ซึ่งสามารถสร้างรายได้และสร้างบทบาทสำคัญในชุมชน จากที่กล่าวมาข้างต้นจึงได้เกิดการระดมทุนการศึกษาโดยการจัดงานดนตรีการกุศลเพื่อหาทุนเพื่อให้เยาวชนในโครงการได้ต่อยอดและพัฒนาทักษะอาชีพต่างๆไม่ว่าจะเป็น งานศิลปะอีโคปรินท์ อาหารและเครื่องดื่มต่างๆ เพื่อให้พวกเขาได้มีกิจกรรมร่วมกันและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและชุมชนต่อไป สถานะปัจจุบันของเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการ แบ่งออกเป็นกลุ่ม Pre-Need และกลุ่ม Need กลุ่ม Pre-Need มีทั้งหมด สิบสาม คนดังนี้ กำลังศึกษาในระบบจำนวน สิบเอ็ด คน กำลังศึกษานอกระบบจำนวน สอง คน กลุ่มนี้มีทั้งหมด สิบห้า คนดังนี้ เข้ารับการฝึกอบรมและประกอบอาชีพ สิบ คนได้แก่ ผู้ช่วยกายภาพบำบัด ผู้ช่วยทันตแพทย์ ช่างแอร์ ช่างก่อสร้าง พนักงานขาย เข้ารับการศึกษานอกระบบจำนวนหนึ่งคน เข้ารับการศึกษาในระบบจำนวนสองคน และยังได้รับทุนการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานเหนือ ยังอยู่ในสถานะนี้จำนวนสองคน นอกจากนี้ยังได้ส่งเยาวชนนี้เข้าร่วมแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ สามสิบ กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือณสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่นสาขาเทคโนโลยีระบบความเย็นจนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม และนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้นาพู่โมเดลในเวทีต่างๆ อีกทั้งยังนำเสนอกระบวนงานผ่านสื่อต่างๆ อาทิเช่นไทย พี บี เอส ไทยรัฐออนไลน์ บางกอกโพสต์เป็นต้น จากผลสำรวจความพึงพอใจโครงการสร้างโอกาสสานฝันปั้นอาชีพของประชาชนในพื้นที่ตำบลนาพู่ พบว่ามีความพึงพอใจมากที่สุดในด้านความเหมาะสมของภาพรวมในการดำเนินกิจกรรมคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสี่ศูนย์ และประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีความพึงพอใจมากที่สุดในด้านการได้ความรู้และประโยชน์จากการจัดโครงการมากที่สุดมีค่าเฉลี่ย สี่จุดแปดเก้า คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ความยั่งยืนของนวัตกรรม โมเดลบันไดผลลัพธ์สี่ขั้นของการแก้ปัญหานี้จะถูกนำกลับมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาศักยภาพและสมรรถนะในการเข้าถึงการศึกษา แหล่งงานและการประกอบอาชีพของเยาวชนนี้ในรุ่นถัดไป โดยมีเยาวชนรุ่นแรกเป็นคณะทำงานและดำเนินการ reskill upskill ให้แก่คณะทำงานทั้งระดับอำนวยการและปฏิบัติการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ตลอดจนส่งต่อกลไกการดำเนินงานจากระดับตำบลเชื่อมต่อไปยังระดับอำเภอ จังหวัด ภูมิภาค ประเทศ และระหว่างประเทศเพื่อความยั่งยืนของนวัตกรรม การขยายผลของนวัตกรรมท้องถิ่น จากที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น การดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ในพื้นที่ตำบลนาพู่โดยใช้กระบวนการบันไดผลลัพธ์สี่ขั้นในการดำเนินกิจกรรมทำให้เกิดนวัตกรรมนาพู่โมเดลในพื้นที่ และต่อยอดขยายผลนวัตกรรมสู่อำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมา และยังมีแผนขยายผลสู่ สิบ ตำบลในพื้นที่อำเภอเพ็ญในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยวิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานเหนือมีความประสงค์พร้อมที่จะรับเยาวชนนี้เข้าสู่ระบบการศึกษา ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่สนับสนุนความสำเร็จของเยาวชนของพวกเราให้ไปถึงความฝันที่พวกเขามุ่งไว้ทุกคน